ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AOFLIO Gamer นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมขับรถบัสแบบชีวิตจริงนะครับ ก็แล้วก่อนอื่นก็รีวิวรถของเราก่อนนะครับ ก็รถของเราก็ผมจะเอารถชัยวัฒน์มาวิ่งนะครับ วิ่งรับคนนะครับ นี่นะครับ เป็นรถชัยวัฒน์นะครับ สวยครับคันนี้ก็รีวิวไม่นานนะครับ แบบโอ้โหเท่จัด เดี๋ยวเราจะไปรับคนนะครับ นี่ไฟเลี้ยวออกนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นแบบชีวิตจริงนะครับ ก็มีระบบยกนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับลูกค้ากันเลยนะครับ ก่อนจะไปรับลูกค้าก็เดี๋ยวฟังเสียงหวอกับสามช่าก่อนนะครับ โอเคครับ ไปรับลูกค้ากันครับ เดี๋ยวเล่นแบบมุมภายในดีกว่า นี่ เล่นแบบอีกมุมหนึ่งนะครับ โอเคครับ รับลูกค้าครับ เล่นแบบสมจริงนะครับ ออกเดินทางกันเลยนะครับ โอเค ยกรถขึ้นแล้ว ไปครับ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เดี๋ยวต้องดูรถเพื่อความปลอดภัยนะครับ มีรถมานะครับ โอเคครับ อะไรวะ โมสนาฟรีไฟอะไรอยู่ตรงเนี้ยน่ะ โดดและสู้ โอเคครับ โดดและสู้ต่อไปครับ ไปครับ เราไปฝั่งนั้น โอเค เหมือนจะเข้าท่าเรือหรือเปล่านะครับ เหมือนจะเข้าท่าเรือนะครับ ดูรถเราโคตรเตี้ยนะครับ เตี้ยมากครับ โอ้โห อย่างเตี้ย เราน่าจะเข้าท่าเรือนะครับ เปลี่ยนมุมกล้องดีกว่า โอ้ ชนไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวเขาน่าจะให้จ่ายตังค์นะครับ ก็เดี๋ยวเราจ่ายตังค์ไปเลยนะครับ จ่ายค่าทางด่วนนะครับ เหมือนคล้ายๆทางด่วนบ้านเรานะครับ โอเคครับ ไปครับ โอเค เราก็จะเอารถขึ้นเรือเลยนะครับ โอ้โห เข้าได้ไหมเนี่ย อุ้ย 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 เบรก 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 โอ้โห หน้าขูดนั่นเนี่ย ยกหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวยกหน้าก่อน หน้าขูดครับ หน้าขูด โอเคครับ คันนี้มีระบบถุงลมนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ พาเราข้ามฝั่งมานะครับ มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าภารกิจเราได้ข้ามทะเลนะครับ ตอนนี้เรามาถึงอีกฝั่งแล้วนะครับ โดยเรือนำพามานะครับ แคบมาก โอเค ไปครับ อ๋อ ผมเข้าใจแล้วเมื่อกี้ก็คือเราข้ามฝั่งมานะครับ ครับ ทางด่วนอีกแล้วครับ อือหือ ขวาไปได้ครับ ขวาช้าครับ โอเค ถึง ถึงแล้วครับ ตีไฟเลี้ยวครับ ก่อนจะเลี้ยวก็ยกก่อนนะครับ ค่อยเลี้ยวง่ายนะครับ โอเค นี่นะครับ ถึงจุดส่งลูกค้าแล้วนะครับ ไปครับ ครับก็เรามาถึงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าจอดกันเลยนะครับ โอเคครับ ส่งลูกค้านะครับ นี่ครับเราก็จะส่งลูกค้าแบบนี้นะครับ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเล่นเกมรถบัสนะครับ การขับรถบัสแบบชีวิตจริงนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม